ในยุคสมัยที่คนไทยตกอยู่ท่ามกลางความตึงเครียด สภาวะอัดอั้นหวาดระแวง โหยหาธรรมชาติแห่งป่าเขา การได้เดินทางไปสูดอากาศบริสุทธิ์สักเฮือกหนึ่งให้เต็มปอด นับว่าเป็นความสดชื่นอันเหลือเชื่อ แม้จะต้องแลกกับการเดินทางไกลและยากลำบากมากกว่า สิบ ชั่วโมงก็ตามป่าบงเปียงเป็นเป้าหมายที่ว่านั้น เป็นหมู่บ้านนาขั้นบันไดที่ว่ากันว่าสวยที่สุดในประเทศไทย ที่ครั้งหนึ่งต้องเดินทางไปให้ถึงสักครั้ง จินตนาการไว้ว่าในช่วงหน้าฝนฤดูแห่งการเพาะปลูก พื้นที่จะเต็มไปด้วยความเขียวขจี ลาดไปตามไหล่เขา ช่วยเยียวยาความบีบคั้นในสมองออกไปได้ แต่เส้นทางจากกรุงเทพไปป่าบงเปียงช่างไกลแสนไกล เร็วที่สุดต้องใช้เวลา สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมง มีให้เราเลือกว่าจะเข้าเชียงใหม่อันพลุกพล่าน และวกไปทางตะวันตก มุ่งหน้าสู่อำเภอแม่แจ่ม เส้นทางนี้ระยะทางไกลกว่า แต่ความคดโค้งของเส้นทางก็น้อยกว่า แต่ผมเลือกอีกเส้นทางหนึ่ง จากเกาะคาของจังหวัดลำปาง เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าสู่อำเภอฮอดของจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านอำเภอลี้ของจังหวัดลำพูน เส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยความคดโค้งความสูงชันของภูเขา เส้นทางเล็กและแคบ มีจุดที่อันตรายหลายจุด แต่ก็มีจุดสวยงามสบายตาหลายจุดเช่นเดียวกัน ทุ่งนาที่มองไกลไกลออกไปเห็นวิวของวัดที่อำเภอลี้ กับเส้นทางที่เลียบแม่น้ำ ได้ยินเสียงน้ำไหลปะทะกับโขดหินตลอดเวลา เหมือนวิ่งอยู่ในป่าเขา กับเส้นทางนี้จุดต้องไปให้ถึงก็คือป่าสนบ่อแก้ว แม้จะเลยเส้นทางสู่อำเภอแม่แจ่มอยู่หลายกิโลเมตรก็ตาม แต่ตั้งใจจะไปให้ถึง
บ่อแก้วอ่ะพี่
ครับจะต้องขึ้นไปอีกประมาณสี่กิโล
สี่กิโล แต่นี่ก็มี มีสวนเหมือนกันนะ
ครับมีสวนเหมือนกัน
แต่ไม่แต่นู่นที่นู่น
แต่ที่บ่อแก้วจะสวยกว่า มันจะเป็นในจุดพักรถด้วยแล้วก็มีคนไปเที่ยวไปอะไรด้วย
อ๋อ แล้วตรงนี้เป็นสถานีวิจัยเฉย
ที่ ครับวิจัยเฉย
แล้วเขาให้กางเต็นท์ให้พักนะที่นี่
ๆที่นี่ที่นี่ไม่ได้ครับที่แต่ที่บ่อแก้วได้ครับ ที่บ่อแก้วนั้นให้กางเต็นท์ได้ ที่นี่มันเขากลัวระบบนิเวศมันจะเสียครับเพราะมันงานวิจัยมันมีเยอะ
อ๋อ พี่ขอบคุณครับ สวนสนอีกไกลไหม สวนสนบ่อแก้วอะ สวนสนอีกไกลไหม กิโลได้ กิโลได้มั้ย
ไม่ไม่แน่ใจครับแต่ว่าไปทางนี้ไปไม่ไกลครับ
สวนสนตรงนี้ตั้งอยู่สวนสน บ่อแก้วนะเป็นสถานีวิจัยของกรมป่าไม้นะเส้นทางจากฮอดที่จะไป แม่เสรียง นะยากลำบากมากนะ เดินทางมาเนี่ย แต่ว่า ก็หลายคนว่าอยากจะมา
จากป่าสนผมย้อนกลับมาเส้นทางเข้าอำเภอฮอด แล้วเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าสู่แม่แจ่ม ผ่านเส้นทางที่คดโค้ง แต่ไม่มีเขาที่สูงชัน เลียบแม่น้ำสายสีแดงแห่งหน้าฝน จากแรงฝนที่ชะเอาสีแดงของดินโคลนลงมา ผ่านหมู่บ้านท่องเที่ยวที่ถูกทิ้งร้างจากสถานการณ์โรคระบาด ผ่านไร่ข้าวโพดอันเขียวขจี บ้านเรือนชาวบ้านตามที่ราบเชิงเขา ช่างคล้ายภาพถ่ายบ้านเรือนในยุโรปก็ตาม เส้นทางนี้เราไม่เข้าอำเภอแม่แจ่มแต่มุ่งหน้าไปยังตีนดอยอินทนนท์ มีคำเตือนว่าการเดินทางไปป่าบงเปียงในช่วงหน้าฝน อย่าเดินตามทางของ จี พี เอส เด็ดขาด
ที่ไอ้นี่ที่ไปป่าบงเปียงวะ
อ๋อใช่ครับแต่มันไปได้สองทางอะครับไปเอ่อ
ทาง ทางนี้ที่บอกว่ามันลำบากใช่ไหม
ใช่ครับทางนั้นจะลำบากอยู่ครับแต่ถ้าไปทางน้ำตกนี่มันจะเป็นทางลาดอะครับ
อ๋อก็คือขึ้นไปทางอินทนนท์
เอ่อไม่ถึงครับเอ่อเราย้อนกลับไปทางประมาณสักสามถึงสี่โลอะครับมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเอ่อใต้เอ่อน้ำตกแม่ปานนะครับ แต่ว่ามันเป็น
แต่ทางนี้มันจะเป็นดิน
ใช่ครับ
ดินลื่น
ครับ
เมื่อถึงจุดที่ จี พี เอส นำทางบอกให้เลี้ยว ผมจึงปฏิเสธและมุ่งหน้าสู่ดอยอินทนนท์ถึงป้ายบอกทางน้ำตกแม่ปาน จึงเลี้ยวเข้าไปยังหมู่บ้าน ผ่านเส้นทางที่เลียบไปตามลำธารใสสะอาด แทรกไปตามต้นไม้ขนาดใหญ่อันรกครึ้ม สัมผัสได้ด้วยความสดชื่น ไม่นานก็ทะลุถึงบ้านป่าบงเปียง
ถ้าจะถามว่าระเบียงนาอยู่ไหน
ยัง
เรียนมา อันเนี้ยค่ะ
นี่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเลยไปหน่อยอย่าอย่าเลยไปนะครับ เพราะว่าทางไม่ดีเลย
อ๋อ ทางไม่ดีอ๋อทางที่ที่หลงกันมาใช่ไหม
ครับที่ที่ลงสุดถนนนะครับ ถนนปูนเนี่ยจะเป็นทางลูกรังละ
อ๋อ ที่ที่ทะลุไปทางโน้นใช่ไหม
ครับลื่นมาก
เดินทางไปจนถึงบ้านหลังสุดท้ายจากค่ำของวันหนึ่ง จนถึงเย็นของอีกวันหนึ่ง ผมจึงถึงป่าบงเปียง หมู่บ้านที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ต้องมาให้ถึง ป่าบงเปียง บ้านเรือนชาวบ้านปกากยอ ล้อมรอบไหล่เขาที่เป็นผืนนาขั้นบันได มีที่พักแบบโฮมสเตย์ไม่มากนัก มีลานกางเต็นท์ อยู่เพียงไม่กี่หลัง หมู่บ้านไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่รับจองที่พักล่วงหน้า ใครไปถึงก่อนก็ได้พักก่อน ในช่วงที่ผู้คนโหยหาธรรมชาติ คนจำนวนมากจึงมุ่งหน้าไปที่บ้านป่าปงเปียง ที่พักจึงไม่เหลือให้ผมเลย แม้แต่ที่กางเต็นท์ ทำใจว่า ค่ำนี้ต้องนอนในรถ
อาจจะให้เขามาเดี๋ยว ถ้าถ้าถ้ากลัวหลงก็คือไปไปที่โบสถ์ ไปที่โบสถ์แล้วให้เขามาหาที่โบสถ์เราจะได้ตามเขาทัน
ออกจากโฮมสเตย์หลังนั้น เจอน้องคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มาตามเส้นทาง ที่ผมปฏิเสธที่จะเดินทางมาในตอนแรก เส้นทางนี้ เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลนตม ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองสาม ชั่วโมงกับเส้นทาง ไม่ถึง สิบ กิโลเมตร จึงจะถึงป่าบงเปียง
มาตั้งแต่บ่ายเพิ่งถึง ห้าโมงกว่าแล้วเนี่ย อือหือแสดงว่าทางมัน ยากมากนะว่าตอนบ่ายฝนไม่ตกฝนเพิ่งตกเมื่อกี้นี่เองดูแล้ว
นี่เป็นคำตอบว่าทำไมถึงห้ามเดินทางเข้าป่าบงเปียงจากการนำทางของ จี พี เอส ในช่วงหน้าฝน บ้านป่าบงเปียงเป็นชาวบ้านปกากยอที่แตกออกมาจากบ้านตีนผาซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก คำว่าไม้บงในภาษาปกากยอหมายถึงไม้ไผ่ ส่วนคำว่าเปียง หมายถึงที่ราบสันเขา ในอดีตพื้นที่แห่งนี้มีไม้ไผ่ขึ้นเยอะจึงเรียกว่าบ้านป่าบงเปียง หรือหมู่บ้านที่รายล้อมไปด้วยไม้ไผ่บนที่ราบสันเขา มีน้องคนหนึ่งที่โฮมสเตย์บอกว่ามีบ้านของพ่อว่างอยู่ให้ผมไปดู พ่อที่เธอหมายถึงเป็นบาทหลวงในศาสนาคริสต์มาเผยแพร่คริสตศาสนาในพื้นที่ ตอนนี้เขาเดินทางไปสหรัฐบ้านจึงว่าง ถ้าผมสนใจก็ให้ขึ้นไปดู จากป่าปงเปียงผมจึงมุ่งหน้าไปหมู่บ้านตีนผาจุดนัดหมายที่โบสถ์ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งออกมารับและพาไปดูบ้าน บ้านของบาทหลวงท่านนี้อยู่แทบใจกลางของหมู่บ้านรกครึ้มไปด้วยต้นไม้ บรรยากาศวังเวงเสียนี่กระไร จึงยังไม่ตกปากรับคำว่าจะพักที่นี่ ในค่ำคืนที่ยังไม่รู้ว่าจะพักอยู่ที่ไหน ความมืดแผ่ซ่านเข้ามาปกคลุมแล้วบีบคั้นหัวใจให้ตัดสินใจ แต่โชคดีที่มีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่ามีโฮมสเตย์ว่างอยู่หลังหนึ่ง มีคนยกเลิกการเข้ามาพัก สนใจหรือไม่ แน่นอนว่าไม่ต้องคิดอะไรมากผมตอบตกลงทันที โฮมสเตย์แห่งนี้ตั้งอยู่ปีกหนึ่งของหมู่บ้านป่าปงเปียง เป็นห้องพักที่ทำไว้เป็นหลังๆ สี่ถึงห้า หลัง ขนาดพอซุกหัวนอน แม้ไม่ติดกับทุ่งนาขั้นบันได แต่ก็เดินไปเพียงไม่กี่ก้าว เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ได้นอนกางมุ้ง ในบ้านที่ไม่มีไฟฟ้า ผมดับเทียนและล้มตัวลงนอนท่ามกลางเสียงของจักจั่น หวังให้การพักผ่อนขจัดความเหนื่อยล้ารอสัมผัสความสดชื่นของวันใหม่ เช้าแห่งวันของความสดชื่นมาถึง สายหมอกโรยตัวแผ่ซ่านเข้ามาปกคลุม ผมกระวีกระวาดออกไปสัมผัสทุ่งนาขั้นบันไดในยามเช้า ขึ้นไปบนเนินจุดที่สูงที่สุด เจ้าของโฮมสเตย์ บนนี้อัธยาศัยดีมาก บอกให้ถ่ายรูปได้เต็มที่ ที่นี่มีคนมาพักสองสามกลุ่ม มีลานกางเต็นท์ มีที่นอนแบบโฮมสเตย์ที่จองไว้ล่วงหน้าเป็นเดือน สองสามชั่วโมงกับการยืนพูดคุยและถ่ายรูปบนเนินแห่งนี้ก่อให้เกิดมิตรภาพเล็กๆขึ้นมา ในช่วงเย็นของเมื่อวานได้สัมผัส นาขั้นบันไดอีกมุมตรงกันข้ามของหมู่บ้าน ตอนเช้าได้มาสัมผัสความงดงามของป่าบงเปียงอีกมุมหนึ่ง ได้สัมผัสมิตรภาพของนักเดินทาง ช่างคุ้มค่ากับเดินทางไกลเสียนี่กระไร บ้านป่าปงเปียงณวันนี้ยังเปี่ยมไปด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ก็ได้แต่หวังว่าจะไม่ถูกรุกล้ำโดยความเจริญและความพลุกพล่านจนเสียอัตลักษณ์ที่หายากนี้ไปเสีย
ปกติคนที่นี่เขาก็ทำนาทำไร่เป็นหลักนะ
ค่ะ
ปลูกฟักทองปลูกข้าวโพด
ค่ะ
แล้วแล้วก็มีคนมารับซื้อ
ค่ะ ไปขายที่
เอาลงไปขายที่แม่แจ่มเองเลย แล้วแล้วข้าว
ข้าวเองค่ะ
อ่าเนี่ย เจ้าของ
ข้าวที่ทำกิน
อ๋อข้าวนี่ทำกินเอง
ค่ะ
อืม ข้าวโพดทำขาย แล้วเราก็เราก็มีบ้านบ้านอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มา มามีที่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ได้คนละนิดคนละหน่อย
อิ่มเอมกับธรรมชาติอันบริสุทธิ์อย่างเต็มที่แล้ว ได้เวลาออกเดินทาง ทิ้งป่าบงเปียงไว้เบื้องหลัง มุ่งหน้าสู่อำเภอแม่แจ่ม อำเภอที่ถูกกำแพงภูเขาล้อมรอบทุกทิศทาง มุ่งหน้าต่อไปยังเส้นทางที่ไม่เคยเดินทางมาก่อน